ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 880 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏฐมรรคศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันธวิเลปนะธารณะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถ10 งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10 เจริญบารมี10 เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10 เจริญโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4 สัมมัปปธาน4 อิทธิบาท4 อินทรีย์5 พละ5 โพชฌงค์7 อริยมรรคมีองค์8 เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกาย สุขใจและปลอดภัยกันอยู่ เป็นอย่างไรบ้างคะ ได้ศึกษามาจนถึงเรื่องจิตที่เป็นอกุศล 12 ดวง ซึ่งขณะนี้เราร่วมกันศึกษา ในอกุศลกรรมบถ10ซึ่งมีองค์แตกต่างกันออกไปนะคะ ในปาณาติบาตนั้นมีองค์5ดังที่ศึกษากันไปแล้ว แต่จริงๆนั้นมีรายละเอียดมากมายเหลือเกินนะคะ มีการเบียดเบียนโดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ตาม ก็ย่อมมีผล ยกตัวอย่างเรื่องในอดีตนะคะ เรื่องมันทัพยชาดกในอรรถกถา ซึ่งท่านได้กล่าวเอาไว้ดังนี้ว่า พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภภิกษุผู้กระสันรูปหนึ่ง จึงตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่า สัตตาหะเมวาหัง ดังนี้ ส่วนเนื้อเรื่องจักมีแจ้งในกุศลชาดก พระศาสดาตรัสถามถึงภิกษุนั้นว่า ดูก่อนภิกษุ ได้ยินว่าเธอกระสันจริงหรือ เมื่อภิกษุนั้นกราบทูลว่า จริงพระเจ้าข้า ดังนี้ จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เมื่อครั้งพระพุทธเจ้ายังไม่เกิดขึ้น โบราณกะบัณฑิตได้บวชในลัทธินอกพระพุทธศาสนา ไม่มีความยินดี ยังประพฤติพรหมจรรย์อยู่ได้กว่า 50 ปี ไม่แสดงความที่ตนกระสันให้ปรากฏแก่ใครๆ เพราะกลัวหิริโอตตัปปะจะทำลาย เธอบวชในศาสนาที่จะนำออกจากทุกข์เห็นปานนี้ ตั้งอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นครูเช่นเรา เหตุไรจึงทำความกระสันให้ปรากฏในท่ามกลางบริษัทสี่ เหตุไรจึงไม่รักษาหิริโอตตัปปะของตนไว้ แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล พระราชาทรงพระนามว่าโกสัมพิกะ ทรงครองราชสมบัติอยู่ในนครโกสัมพี แคว้นวังสะ ครั้งนั้น ณ นิคมแห่งหนึ่ง มีพราหมณ์สองคน มีสมบัติคนละ 80 โกฏ เป็นสหายรักกัน เห็นโทษในกามคุณ ให้ทานเป็นการใหญ่ แล้วทั้งสองก็ละกามทั้งที่มหาชนกำลังร้องไห้ คร่ำครวญอยู่ ได้ออกไปสร้างอาสม บวชอยู่ในถิ่นหิมพานต์ เที่ยวแสวงหาเผือกมันผลไม้เลี้ยงชีพอยู่ 5 ปี ยังไม่สามารถทำฌานให้เกิดขึ้นได้ ดูสิคะ มีสมบัติ 80 โกฏ 1 โกฏก็เท่ากับ 10 ล้าน แล้วคิดดูสิคะ พวกเราทั้งหลายนั้นมีสมบัติแค่ไหนนะคะ อย่างไร แล้วเราเคยคิดที่จะแสวงหาทางแห่งความดับทุกข์แค่ไหนค่ะ บุคคลผู้มีปัญญากล้าก็เป็นเช่นนี้ล่ะค่ะนะคะ เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร จึงปรารถนาที่จะออกจากภพ การอยู่ป่าก็ต้องหาอาหารกินเองนะคะ ซึ่งไม่ใช่ของง่ายเลย ในยุคนั้นเมื่อไม่มีพระพุทธศาสนา บุคคลผู้เชื่อมั่นในกรรมและผลของกรรม ก็สามารถเจริญฌานได้ โดยอาศัยกสิณนะคะ บุคคลเหล่านี้ท่านก็รู้ทิศทาง แต่5 ปีแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะได้ฌานได้ ครั้นล่วงไป50 ปี เพื่อต้องการจะเสพรสเค็มรสเปรี้ยว จึงเที่ยวไปตามชนบทถึงแคว้นกาสี ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในแคว้นกาสีนั้น ท่านทีปายนะดาบสมีสหายคฤหัสถ์อยู่คนหนึ่ง ชื่อมันทัพยะ ทั้งสองดาบสได้ไปเยี่ยมเขา เขาเห็นสองดาบสแล้วก็มีความยินดี สร้างบรรณศาลาถวายแล้ว บำรุงด้วยปัจจัยสี่ สองดาบสอยู่ที่นั้น 3-4 พรรษา แล้วลานายมันทัพยะเที่ยวจาริกไปถึงเมืองพาราณสี อาศัยอยู่ในอธิมุตติกะสุสาน ทีปายนะดาบสอยู่ณที่นั้น พอควรแก่อัธยาศัยแล้ว ก็กลับไปสู่สำนักสหายนั้นอีก แต่มันทัพยดาบสยังอยู่ที่ป่าช้านั้นเอง อยู่มาวันหนึ่ง โจรคนหนึ่งขโมยของภายในเมือง ถือเอาทรัพย์ออกไป เมื่อเจ้าของเรือนและเจ้าหน้าที่ตื่นขึ้น รู้ว่าขโมย ก็พากันตามจับ จึงหนีออกทางท่อน้ำ รีบวิ่งเข้าป่าช้า ทิ้งห่อทรัพย์ไว้ที่ประตูบรรณศาลาแห่งพระดาบสแล้วหนีไป พวกมนุษย์ที่ตามจับเห็นห่อทรัพย์เข้า จึงคุกคามว่า ไอ้ชฎิลร้าย กลางคืนเจ้าเที่ยวขโมยเขา กลางวันทำถือเพศดาบสอยู่ ทุบตีแล้วจับตัวนำส่งพระราชา พระราชาไม่ทรงพิจารณาก่อน รับสั่งให้ราชบุรุษเอาตัวไปเสียบหลาวเสีย พวกราชบุรุษนำตัวไปเสียบหลาวไม้ตะเคียนที่ป่าช้านั้น เสียบหลาวไม่เข้า จึงเปลี่ยนเอาหลาวไม้สะเดาเสียบก็ไม่เข้าอีก เอาหลาวเหล็กเสียบก็ไม่เข้า ดาบสจึงใคร่ครวญดูบุพกรรมของตน ลำดับนั้นท่านก็เกิดญาณเครื่องระลึกชาติได้ ใช้ญาณนั้นใคร่ครวญดูก็ได้รู้แล้ว ถามว่าก็อะไรเป็นบุพกรรมของท่าน ตอบว่าการเอาหนามไม้ทองหลางเสียบแมลงวันเป็นบุพกรรมของท่าน ในว่าในภพก่อนท่านเกิดเป็นบุตรนายช่างไม้ไปถากไม้กับบิดา จับแมลงวันมาตัวหนึ่ง แล้วเอาหนามไม้ทองหลางมาเสียบ บาปกรรมนั้นเองมาถึงเข้า เห็นไหมคะว่าการเป็นเด็กเล็ก เราก็คิดว่าการทำอะไรกับว่าไม่น่าจะบาป เพราะเด็กไม่รู้เรื่อง แต่บุคคลที่ไม่รู้ว่าบาปกรรมเป็นเช่นไร ย่อมกระทำการที่เป็นไปในบาปหนัก ดังที่เคยยกตัวอย่างกันนะคะว่ามีสองบุคคล บุคคลหนึ่งรู้ อีกบุคคลหนึ่งไม่รู้ แล้วให้ทั้งสองคนนั้นไปจับเหล็กที่เผาจนเป็นสีทอง คนที่รู้ก็ระมัดระวังมากในการจับ แต่คนที่ไม่รู้ก็วิ่งเข้าใส่เลยใช่ไหมคะ เพราะคิดว่างดงามมาก ใครล่ะที่จะเดือดร้อนมากกว่ากัน ก็คงตอบได้ค่ะ บุคคลผู้ไม่รู้ในบุญบาปนั้น ก็สามารถทำบาปได้รุนแรง แต่บุคคลผู้รู้บุญบาปก็ไม่อยากให้บาปนั้นเกิดขึ้น ก็ย่อมมีความสำรวมระวัง แม้บางครั้งเผลอไผลไป ก็ทำไม่รุนแรงเท่ากับผู้ไม่รู้บาปกรรมทั้งหลายค่ะ ก็ถึงเวลาแห่งอกุศลกรรมที่จะให้ผลใช่ไหมคะ ท่านรู้ตัวว่าไม่อาจพ้นบาปกรรมนี้ได้ จึงได้กล่าวกับราชบุรุษว่า ถ้าท่านต้องการจะเอาหลาวเสียบเรา จงเอาหลาวไม้ทองหลาง พวกราชบุรุษก็กระทำตาม เสียบเข้าแล้วก็วางคนซุ่มรักษาอยู่แล้วหลีกไป พวกที่ซุ่มรักษาอยู่ได้คอยดูผู้ที่จะมาหาดาบส สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ พระราชานี้ไม่ได้ไต่ถามอะไรเลย บางครั้งเวลาเราทำบาปนั้น เราก็ไม่ได้ระมัดระวังอะไรเลยนะคะ เป็นไปด้วยความประมาท ดังที่เราเคยศึกษากันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของพราหมณ์ที่ฟังธรรมในพระเชตวัน ตลอดคืนยันรุ่ง ออกไปล้างหน้าข้างนอก นายทหารมาจับไป พระราชาก็สั่งให้มีการประหารทันที โดยไม่มีการไต่สวน เหตุมันก็มีอย่างเดียวกันค่ะ ในอดีตท่านก็เคยเป็นพระราชา แล้วก็ไม่ได้ไต่สวนในกรรมของนักโทษ แล้วก็ได้สั่งการอย่างที่ได้รับนั่นเองนะคะ ต่อนะคะ ครั้งนั้นทีปายนะดาบสคิดว่าเราไม่ได้พบสหายนานแล้ว จึงมาสำนักของท่านมันทัพยดาบส ได้ฟังข่าวในระหว่างทางในวันนั้นเอง มันทัพยดาบสถูกหลาวเสียบ ก็ไปณที่นั้นแล้ว ยืนอยู่ณส่วนข้างหนึ่ง ถามว่าเพื่อนท่านได้ทำผิดอย่างไรหรือ เมื่อดาบสนั้นตอบว่าเราไม่ได้ทำผิด จึงถามว่าท่านอาจจะรักษาใจตนไม่ให้มีความขุ่นเคืองได้หรือไม่ มันทัพยดาบสตอบว่าเพื่อน ผู้ที่จับเรามาส่งพระราชา เราไม่ได้มีใจขุ่นเคืองเลย ทีปายนะดาบสกล่าวว่า เมื่อเป็นเช่นนั้น ร่มเงาของผู้มีศีลเช่นท่าน เป็นความสุขสำหรับเรา แล้วเข้าไปนั่งพิงหลาวอยู่ หยาดโลหิตที่ออกจากตัวมันทพยดาบสก็หยดลงต้องทีปายนะดาบส หยาดโลหิตเหล่านั้นหยดลงที่สรีระอันมีสีดุจทอง แห้งดำไปทั้งตัว ตั้งแต่นั้นมาท่านจึงได้นามเติมต้นว่า กัณหทีปายนะ ท่านนั่งพิงหลาวนั้นเองตลอดคืนยังรุ่ง วันรุ่งขึ้น พวกคนรักษาจึงไปกราบทูลเหตุการณ์นั้นแด่พระราชา พระราชาทรงพระดำริว่า เรื่องนี้เราทำลงไปโดยไม่พิจารณา จึงรีบเสด็จไปที่นั้นแล้ว ตรัสถามทีปายนะดาบสว่า ดูก่อนบรรพชิต เหตุไรท่านจึงนั่งพิงหลาวอยู่ ทีปายนะดาบสตอบว่า มหาบพิตร อาตมาภาพนั่งรักษาดาบสนี้อยู่ ก็มหาบพิตรทรงทราบแล้วหรือว่าดาบสนี้ทำผิดหรือไม่ได้ทำผิด จึงได้ลงพระราชอาญาอย่างนี้ พระราชาตรัสบอกว่าลงโทษไปโดยไม่พิจารณา พระดาบสจึงกล่าวแก่พระราชาว่า มหาบพิตร ธรรมดาพระราชาควรจะพิจารณาก่อนแล้ว จึงกระทำดังนี้ แล้วแสดงธรรมว่าคฤหัสถ์ผู้บริโภคกาม ถ้าเป็นคนเกียจคร้านแล้วไม่ดี ดังนี้เป็นต้น คนเกียจคร้าน คนไม่มีความเพียร ก็คือไม่รู้จักอกุศล ไม่รู้จักกุศลใช่ไหมคะ ไม่สามารถที่จะออกจากอกุศล ไม่สามารถที่จะก้าวไปสู่กุศลได้ คือคนที่ไม่มีสัมมาประธานนั่นเองนะคะ ทำอะไรก็ไม่ได้พิจารณา พระราชาทรงทราบว่ามันทพยดาบสไม่มีความผิด จึงรับสั่งให้ถอนหลาวออก พวกราชบุรุษไม่สามารถจะถอนหลาวออกได้ มันทพยดาบสทูลพระราชาว่า มหาบพิตร อาตมาภาพถึงความพินาศย่อยยับอย่างนี้ ก็ด้วยอำนาจกรรมที่ได้ทำไว้แต่ปางก่อน ไม่มีใครอาจถอนหลาวออกจากตัวอาตมาภาพได้ ถ้าพระองค์มีพระราชประสงค์จะพระราชทานชีวิตแก่อาตมาภาพไส ก็จงโปรดให้เอาเลื่อยมาตัดหลาวนี้ให้เสมอหนัง พระราชารับสั่งให้กระทำตามนั้น ภายในร่างกายได้มีหลาวอยู่ภายในเรื่อยมา ถึงแม้ว่าท่านนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในพุทธศาสนานะคะ แต่สามารถเจริญฌานได้ด้วยบุคคลที่นอกพระพุทธศาสนา กลุ่มใดที่เป็นไปในเชื่อมั่นในกรรมและผลของกรรม ท่านเหล่านี้มีการศึกษาในเรื่องของการเจริญฌาน ก็สามารถที่จะเจริญฌานได้ และสามารถที่จะยังไปถึงอดีตได้นะคะ ท่านจึงเชื่อมั่นในกรรมและผลของกรรมอย่างยิ่ง ไม่เห็นโทษของผู้อื่นที่มากระทำต่อตนเอง ส่วนพวกเรานั้นเนี่ยเมื่อศึกษาแล้วก็จะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรที่ไม่เกิดจากเหตุนะคะ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับไป สิ่งนี้จึงดับไปค่ะ ถ้าเราเข้าใจในมุมของพระธรรมคำสอนอันประณีตอันประเสริฐที่พระศาสดานั้นทรงบำเพ็ญบารมี30ทัศมานะคะ กว่าจะเข้าถึงการแทงตลอดในอริยสัจด้วยพระองค์เอง และทรงประกาศพระสัทธรรมเหล่านี้นะคะ เรื่องเหล่านี้นั้นเป็นเรื่องที่เป็นอดีต จะไม่มีใครสามารถอย่างไปได้อย่างละเอียดเสมอด้วยพระองค์นะคะ สิ่งใดที่เป็นชาดก เราก็ต้องรู้ว่าไม่มีใครสามารถแสดงได้นอกจากพระองค์ เพราะเป็นบุพจริยาของพระองค์ค่ะ ได้ยินว่าครั้งนั้นดาบสนั้นเอาหนามทองหลางเรียวๆเสียบก้นแมลงวัน หนามทองหลางติดอยู่ในตัวแมลงวัน แต่แมลงวันไม่ตายเพราะถูกเสียบ ตายเมื่อหมดอายุของตน ฉะนั้นดาบสนี้จึงไม่ตายนะคะ นี่คือเบียดเบียนด้วยการเล่น ซึ่งเด็กๆส่วนหนึ่งเนี่ยเวลาจับแมลงปอแมลงวันก็มักเอาไอ้ไม้เล็กๆเสียบนะคะ แล้วมันก็บินพเยอพยาบไป คงบางท่านนั้นอาจจะเคยทำ เมื่อเป็นแค่เบียดเบียนไม่ถึงตายนะคะ ดาบสจึงไม่สิ้นชีวิตด้วยเหตุนี้ค่ะ ในลำดับต่อมา พระราชาทรงนมัสการพระดาบสทั้งสอง ให้ขมาโทษแล้ว นิมนต์ให้อยู่ในพระราชอุทยาน ทรงบำรุงแล้ว ตั้งแต่นั้นมามันทพยดาบสได้ชื่อเติมหน้าว่าอนิมันทพยะ ท่านอาศัยพระราชาอยู่ในพระราชอุทยานนั้น ส่วนทีปายนะดาบสรักษาแผลมันทพยดาบสหายดีแล้ว ไปสำนักนายมันทพยะผู้เป็นสหายคฤหัสถ์ของตน ในเรื่องของศีลข้อ 1นะคะ ก็เป็นอันว่าจบตรงนี้ไว้ก่อน แต่ในเรื่องของพระโพธิสัตว์ก็มีสาระที่สำคัญ ซึ่งก็จะกล่าวในช่วงต่อไปนะคะ ก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้เห็นทุกโทษว่าบาปแม้เล็กน้อย แม้ตอนที่เราทำเด็กๆ เพราะความไม่รู้นั้นย่อมมีผลนะคะ เช่นกันสัตว์เดรัจฉานมันไม่รู้ มันก็ไปกินสัตว์ด้วยกัน มันก็เป็นบาปกรรมนะคะ มันจึงเป็นเรื่องยากเหลือเกิน เมื่อไปเกิดในนรกเปรตอสุรกายก็ไม่มีโอกาสเจริญกุศลอยู่แล้ว แม้ในเดรัจฉานก็มีน้อยมากนะคะ แล้วก็บางชนิดนั้นกินสัตว์ มันก็ไม่รู้ว่าเป็นบาปกรรม แต่นั้นคือบาปทั้งสิ้นนะคะ พระองค์จึงตรัสว่าแม้เป็นมนุษย์จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นั้นน้อยนัก ประดุจฝุ่นที่พระองค์ช้อนขึ้นมาในปลายพระนขาเมื่อเทียบกับแผ่นดินนะคะ หรือเทียบได้กับเขาโคซึ่งมีอยู่แค่สองเขา แต่การไปสู่อบายนั้นก็เทียบได้กับขนโคเหล่านี้เป็นต้นค่ะ ก็ขอเราทั้งหลายนั้นได้สำรวมระวังและมีหิริโอตตัปปะ จะได้ไม่ล่วงละเมิดในบาปกรรมทั้งหลายค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน โดยง่าย โดยพลัน โดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ